พระคือปิ่นนคเรศวิเศษกษัตริย์ ทรงอุบัติเพื่อปวงชนพ้นภัยผอง ทรงเมตตาปวงชนดลคลอง ทรงปกป้องพสกชนให้พ้นทุกข์ณเวลาครานี้วันที่5วันมหามงคลสมัยไทยเป็นสุข น้อมถวายพระพรชัยให้สางทุกข์ เสวยสุขพ้นโรคาบรรดามี ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นร่มใสที่ประทานเกษมศรี แก่ปวงข้าพุทธเจ้าณแหล่งนี้ ทรงเป็นศรีสวัสดิ์ชัยไทยนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ารายการดูดีมีธรรมและบริษัทห้องบันทึกเสียงรุ่งสยามจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการดูดีมีธรรมเช่นเคยนะครับเพิ่งอ่านหนังสือจบไปนะฮะเขาบอกไว้ว่าเรื่องการทำความผิดนั้นเกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่เรื่องการสำนึกตนนั้นเกิดขึ้นได้กับบางคนที่คิดได้เท่านั้นนะครับวันนี้รายการดูดีมีธรรมของเรามีเรื่องราวน่าสนใจใดๆที่จะมานำเสนอทุกท่านสักครู่หนึ่งนะครับกลับมาติดตามชมกันครับ
ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
และในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของธรรมนำบุญนะครับ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่ผู้รับชมรับฟังในรายการดูดีมีธรรมทางช่อง 9 ทุกท่าน วันนี้จะพูดถึงวันพ่อแห่งชาติ เราทุกคนเกิดมามีพ่อมีแม่ เราไม่ได้เกิดจากจอมปลวกจากต้นไม้ ฉะนั้นเมื่อเรามีพ่อมีแม่แน่นอนที่สุดพ่อแม่เรียกว่าผู้บังเกิดเกล้าอันนี้เป็นพ่อแม่แท้ๆของเรา แต่เรามีพ่อคนที่สองคือพ่อหลวงแห่งชาติ ฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงพ่อหลวงแห่งชาติขอพูดถึงพ่อแม่สักนิดหน่อย ว่าเราทุกคนมีพ่อมีแม่พระพุทธเจ้าท่านยกย่องว่าพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูก พ่อแม่เป็นบุรพเทพของลูกพ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์ของลูกพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกที่ลูกทุกคนต้องทำสักการะบูชาเคารพนบนอบตลอดเวลาทุกวันทุกคืนทุกเดือนทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำว่าพ่อคำว่าแม่เป็นคำคำเดียว ที่ลูกทุกคนต้องซาบซึ้งให้ถึงที่สุด เพราะว่าที่บอกพ่อแม่เป็นพระพรหมของลูกเป็นตรงไหนเป็นตรงที่ว่าพ่อแม่ มีเมตตาปรารถนาดีกับลูกทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครรักเราเท่าพ่อแม่ ลูกยังหนุ่มยังสาวจะไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่พยศ นึกด่าพ่อแม่ในจิตในใจลับหลังก็อาจจะแช่งชักหักกระดูกพ่อแม่แต่หารู้ไหมว่านั่นคือบาปอย่างยิ่งใหญ่เพราะพ่อแม่เป็นพระพรหมนี่แค่พระพรหมก็บาปแล้ว แล้วเป็นบุรพเทพเป็นเทพพยดาของลูกก็คือเป็นเทวดาคอยปกปักรักษาลูก แล้วใครล่ะที่จะรักเราเท่าพ่อแม่คนอื่นบอกว่ารักเราลองคิดดู เขาต่อเมื่อเรายังดีหนึ่งเขาดูก่อนเราสวยไหมไม่สวยเขาก็ไม่รักเขาดูต่อไปอีกเรารวยไหมไม่รวยเขาก็ไม่รักเขาดูต่อไปอีกมีความรู้ไหมไม่มีความรู้เขาก็ไม่รักเห็นไหมแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ลูกจะสวยหรือไม่สวยก็รักลูกจะรวยหรือไม่รวยก็รักลูกจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ก็รักให้นึกไว้อย่างนี้เลย รักพ่อแม่มีแต่ได้รักคนทั่วไปมีแต่เสีย พ่อแม่แม้จะทำให้ลูกต้องน้อยเนื้อต่ำใจเป็นบางครั้งก็ด้วยเจตนาดี ด้วยความหวังดีแต่ลูกดื้อ ลูกไม่เชื่อฟัง มักจะอวดดีว่าโตแล้วฉันโตแล้วไม่ต้องมาเตือนไม่ต้องมาว่าฉันรู้ก็ไอเตือนแล้วรู้แล้วนี่แหละลูกจึงน้ำตาไหลมาตลอดเวลาลูกจึงเลือดตกยางออกแล้วใครล่ะเป็นคนปลอบใจ ก็พ่อแม่เท่านั้นแหละไม่มีใครหรอก แล้วเวลาไม่มีเงินมีทองตกระกำลำบากใครล่ะไอ้คนที่เรารักมันช่วยเราไหมไม่ได้ช่วยเลย มันมาตักตวงเอาความสุขของมันจากเราแต่ว่าพ่อแม่ไม่คิดตักตวงมีแต่ทุ่มเทให้กับให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้อย่างไม่เบื่อหน่าย ให้เสมอแม้เหลือแต่เนื้อเลือดพ่อแม่ก็ให้ไม่หยุดให้คำสั่งสอนให้คำปลอบโยน คนอื่นมันตักตวงไปแล้วมันไม่ปลอบโยนมันกลับประนามเราว่าเราโง่60 กว่าล้าน ที่อยู่ภายใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทของพระองค์ แล้วพระองค์แผ่เมตตาบารมีครอบคลุมไปทั่ว หวังให้พระสกนิกรของพระองค์หวังให้ทวยราชของพระองค์อยู่ร่มเย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานพระองค์มีแต่ให้กับให้ยามบ้านเมืองเกิดเหตุเพศภัย พระองค์เท่านั้นที่ช่วยแก้ไขได้ นอกจากนี้ไม่มี และยามที่ ภูมิภาคต่างๆเกิดอัคคีภัยอุทกภัยเกิดวาตภัยเกิดสึนามิเกิดแผ่นดินไหวใครละที่เป็นกำลังใหญ่ในหลวง นี่ในหลวงของเราท่านเป็นอะไรภูมิพลแปลว่ากำลังของแผ่นดินภูมิแปลว่าแผ่นดินพลแปลว่ากำลัง เป็นกำลังทั้งแผ่นดินในประเทศไทย ฉะนั้นใครล่ะจะมีน้ำใจเท่าพระองค์ไม่มีพ่อแม่เราก็ยกมือไหว้ในหลวง ในหลวงนะใครพูดถึงก็ยกมือไหว้ทางนั้น ขอให้ทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังทางช่อง 9ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความสวัสดีมีดวงตาสดใสมีดวงใจเบิกบานได้พบดวงแก้วได้แคล้วจากบ่วงมารมีสติปัญญาญาณรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมจนถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วกันทุกคนเทอญ